ตอนยาเพิ่มโชคดี อ้าว โนบิตะน่ะคงจะใกล้จะกลับแล้วนะวันนี้คุณก็โชคร้ายอีกตามเคยแน่ๆเลยละ นั่นไงมาแล้ว โอ้ ไอ้โนบิตะมาแล้วเหรอ เป็นไงวันนี้โดนครูดุโดนทำโทษต่อแล้วก็โดนหมาไล่กัดแล้วก็ตกท่ออีกหรือเปล่าล่ะ
วันนี้ฉันทำเงินตกหายด้วยอ่ะ
โอ้โหมันยิ่งแย่กันทุกวันเลยนะเนี่ยนะ
เฮ้ยฉันต้องโชคร้ายไปตลอดชีวิตเลยเหรอเนี่ย
เอาเถอะนะอย่าพูดในทางที่ไม่ดีแบบนั้นสิ เรื่องไม่ดีนะมันคงไม่เกิดขึ้นตลอดเวลาหรอกนะสักวันต้องเป็นวันของเราน่ะ อย่างกลางคืนผ่านไปยังมีกลางวันฤดูหนาวผ่านไปยังมีฤดูใบไม้ผลิเลยนี่นะจริงมา
ฉันรอไม่ไหวแล้วโดราเอมอนขอยืมของวิเศษหน่อยสิ
ฮะ เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วใจเย็นๆไว้ก่อนนะถ้างั้นคงต้องใช้ไอ้นี่อีกสักครั้งแล้วล่ะนะ ยาเพิ่มโชคดีถ้ากินยานี่เข้าไป1 เม็ดแล้วก็ไปแตะตัวคนที่โชคดีแล้วก็จะโชคดีตามเขาไปด้วยเลย
โอ้โห
เอาดิไปหาคนที่โชคดีกันเถอะนะไป อ้าวสวัสดีท่าทางดีใจมาเลยมีอะไรหรอ
เออนายก็ดูนี่ก่อนดิ
แล้วโอ้โหนาฬิกาสวยจังเลยนะ
ฮะ
แต่ว่านี่ไม่ใช่ของเล่นนะ
เหรอ
แฮ่มันคือนาฬิกาข้อมือของจริงเลยด้วย
โอ้โหโชคดีนะเอาดิไปจัดการเลยเร็ว
ฮะ เอออ่ะ
อันนี้แล้วกินยาเพิ่มโชคดี1 เม็ดแล้วไปแตะตัวเขาเลยนะเร็วเข้าไป
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าอะอะไรเหรอ
อืม นาฬิกานั่นสวยดีจังเลยนะ
พ่อฉันน่ะซื้อมาจากสวิตเซอร์แลนด์ชนะ
นี่แค่นี้นะนายจะได้นาฬิกาเหมือนกันแล้วล่ะ
จริงเหรอ กลับมาแล้วคร
กลับมาแล้วครั
ั
บ
บ แม่ฮะ
อ้าวหวัดดีไม่ได้เจอตั้งนานเลย
เอา โอ้สวัสดีครับ
เออจริงด้วยนะซื้อของมาฝากด้วยอ่ะ
ฮะ <laughs>
อ่ะเนี่ย อ่ะ
อ้ายขอบคุณนะครับ
ฮ่า
<laughs> เออ นาฬิกาทราย
จะเอ๋ยสงสัยคงทิ้งเวลานานเกินไปน่ะน่าจะแตะตัวตอนที่เพิ่งได้นาฬิกาสวิสนะยาเนี่ยนะถ้าเวลานานไปความโชคดีก็จะลดน้อยลงไปด้วยอะตี
เออ แล้วไม่มีเครื่องตามหาคนที่เพิ่งจะโชคดีบ้างเลยเหรอ
อะไรของนายเล่า
ไม่มีเหรอ
ปะโทจะมีได้ยังไงเล่าเรื่องแบบนี้น่ะหัดหาเอาเองบ้างไม่ได้เลยหรือยังไง
อืม อืม หาเอาเองก็ได้ เออนี่นายช่วงนี้นายโชคดีอะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเออ โอ้โหทั้งตัวขอให้หายไวๆนะ
อ๋อมีสิมี ฉันมี
ฮะโชคดีไงอะ
จะเล่าให้ฟังนะ ฉันไปล้างท่อหน้าบ้าน แล้วไปเจอแหวนเพชรเม็ดเบ้อเริ่มเลยล่ะ
แหวนเพชร
จริงๆ
เหรอแหวนเพชรเลยเหรอ เออ แล้วไงต่อฮะ
แล้วฉันก็เอาไปให้ตำรวจที่ป้อม เจ้าของเขาให้รางวัลมัน10,000 เยนเลยอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วขอกอดหน่อยนะขอบใจมาก
เออ อะไรอ่ะ
แม่ฮะแม่แม่ ล้างท่อหน้าบ้านกันเถอะ
อะไรเจอแหวนเพชรอย่างนั้นเหรอโอ้น่าสนใจดีดีนะ
เอามาช่วยกันดิ
อืม เออว่าแต่ตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยยานั้นมันได้ผลแน่เหรอโดราเอมอน
จากนั้นรอเดี๋ยวนะ ที่เจอแหวนเพชรนี่นะเมื่อไหร่เหรอ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอเมื่อ5 วันก่อนนู่นแน่
โอ้โหงั้นก็เวลามันก็นานเกินไปแล้วล่ะนะ เออถ้าแบบนี้ไม่เจอแน่ โนบิตะเจออะไรบ้างมาล่ะฮะ
เจอเหรียญ5 เยนแค่เหรียญเดียวอ่ะ
อ้าวว่าแล้วเชียวเรื่องมันนานเกินไปแล้วดิ
ลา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 
ชิสกะมีดีใจอะไรมาแล้วเนี่ยฮะ
ดีใจสิวันนี้ฉันสอบได้คะแนนเต็มแม่เลยชมฉันใหญ่เลย
งั้นขอกอดหน่อยนะ
สกปรกจะตาย
ขอโทษ
นี่งั้นรีบไปล้างมือก่อนดิแล้วเข้า
แม่ฮะ
สอบวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะลูก
ตอนนี้ผมไม่ว่างเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ
ไปเร็ว
เฮ้ย ของวันนี้ฉันก็ได้ศูนย์อีกแล้วแหละ
ถ้าอย่างนั้นนะก็ยิ่งต้องไปแตะตัวชิสกะเร็วๆเลย
เอาล่ะสะอาดแล้ว
ถ้างั้นแล้วก็ใช้ประตูวิเศษรีบไปเลย เอาเร็วเข้าไป
ประตูเร็วๆก็ได้
โอ้ย
ขอโทษ เฮ้ยน่าเบื่อชิสุกะจังเลยทำไมต้องอาบน้ำบ่อยขนาดนั้นด้วยนะเนี่ยไม่นึกถึงว่าจะต้องรีบไปแตะตัวบ้างเลยอะแล้วเมื่อไหร่จะอาบเสร็จแล้วเนี่ยนานเกินไปหรือเปล่าอะ เฮ้ยหลอจนเมื่อยไปหมดแล้ว
ให้ไปเล่นเบสบอลกัน
ใช่ไปเล่นกันเถอะ
โทษทีนะฉันมีธุระสำคัญต้องทำก่อนอะ
ว่าไงนะ
ไปก็ได้
เฮ้ยวันนี้ต้องชนะให้ได้ถ้าตีพลาดหรือรับพลาดแกโดนซัดแน่ๆ
จริงด้วยจริงด้วย
Strike พัตเตอร์เอา
โนบิตะแล้วเข้า
มาเลยมาเลยมาเลย
เอา เฮ้ยโนบิตะ
ตั้งใจเล่นหน่อยสิ
เล่นพลาดอีกแล้วก็คราวนี้โดนซัดจริงๆนะ จำไว้เลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะสิอยากรีบแตะตัวชิสุกะจังเลยเนี่ย
อ้าวโฮมรันเหรอ
โฮมรันก็ดีนะถือว่าฉันไม่ได้เล่นพลาดกันแล้วกันเนอะ
เอาหมูทำอะไรเล่ารีบไปแตะตัวพัตเตอร์เร็วเข้าสิเร็ว
เอ้ยจริงด้วยฉันจะได้ตีโฮมรันได้ด้วยเนอะขอจับมือหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขอจับมือหน่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไปจับมือคู่แข่งทำไมทรยศเหรอฮะหน่อยแน่โนบิตะ
อย่าหนีนะ
อย่าหนีนะโนบิตะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะโนบิตะหยุด
เฮ้ย
สงสัยยานั่นจะเสื่อมแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยก็นายน่ะใช้ไม่เป็นเองต่างหากเรา
โนบิตะ
อ้าวชิสุกะ
มีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ
ตอนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะ
เอาเถอะนะได้ผลบาดนิดหน่อยก็ยังดีนะเอาเหอะ
คือชิสุกะ ขอจับมือหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิจ๊ะ
โนบิตะทำไมถึงได้คะแนนแค่นี้0 คะแนนเลยนะ
ไม่เห็นจะได้ผลสักนิดเลย
ขอโทษนะแต่ที่จริงมันน่าจะได้ผลสักนิดนึงนะ
โนบิตะคุง
ครูนี่
ไม่ต้องขอโทษด้วยคุณตรวจคะแนนเธอผิดไปอ่ะ
แม่ได้30 คะแนนเลยเหรอ
เห็นไหมล่ะดีแล้วนะที่ทันเวลา
จริงด้วย
<laughs>